สวัสดีครับ
คิตันแย่ผมมาหนึ่งอันเอง
คุณ
ครับ
คุณลืมเราแล้วเหรอครับ
อ๋อคุณลุง
ความความรักของเราหายไปตอนไหน เธอคงลืมไปแล้วใช่ไหม
อ๋อลุงแจ็คเหรอ
ใช่ครับ อยากเป็นลุงอ่ะที่ไม่ใช่ลุงอ่ะ
ลุงชุบแป้งทอด
ใช่ครับทำอะไรครับเนี่ย
หาพี่บอล
โหหาทำไมมาหาเราดีกว่า
เจ้าชู้ไม่เอาดีกว่า
เจ้าชู้ที่ไหนรู้ได้ไงว่าเจ้าชู้
ให้พูดเลย
มูมูเอ้ยโมโม่ใช่ไหม
ใช่
จะตีปืนนะครับอวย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 พรให้หน่อยครับ
อ่ะ
จะตีปืนเอ้ยจะตีปืน
อายุมันโนสุขังพลัง
ไปไป
ต้องอวยพรใช่ไหม
ไปยืนข้างๆครับยืนข้าง
รับอะไรอีกเนี่ยนี่ต้องรับอะไรอีกเนี่ย
ไม่ไหนวะกูก็รอมึงตีอยู่เนี่ย
ๆอย่าลังเล
อ๋อต้องมีหวานใจ
ค่าอะไรเนี่ย
แค่นี้แหละพูดแค่นี้แหละไอ้เหี้ยมันจะสักเท่าไหร่วะไอ้สัตว์ไม่ได้เก่งไอ้ควายเหมือนล่อนี่มึงดู
กูบอกว่าตีบวกห้าสิบที
คนนึงเนี่ยกูรออยู่คนนึงเนี่ยไม่มาที
เริ่มเจ็บ แล้วกูเริ่มเจ็บโอ้โหเลขสองร้อยเลยเหรอวะไอ้เหี้ยผ่านยังวะ
ตีได้ห้าที ไอ้หวัง หวัง หวัง เลขอะไร
หนึ่งสองหก
มากับหวานใจอ่ะมันก็ต้องติดอยู่แล้วเอาจริงๆอ่ะ
เอาไป
ให้อะไรอ่ะคืออะไรให้กูอ๋อให้กูถือ
ถือไว้ถือไว้
ชื่ออะไรครับคุณผู้หญิง
แบบนี้มันเชยไปอ่ะ
คุณผู้หญิงชื่ออะไรครับ
ถือไว้นะถือไว้นะ
ครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อโมโม่ครับ
เฮ้ยแจ็ค
ไม่ใช่จิโม่
เฮ้ยโมโม่
คุณลุงชื่ออะไรคะ
โมโม่รู้จักมูมูปะ
พี่ไปแล้วนะ
โมโม่ไหนหนูก็ชื่อโมโม่โมโม่
มีสองชื่อเหรอ
พี่ไปแล้วนะ
ตกลงโมโม่หรือมูมู
น้องสาวมีสองชื่อชื่อ
เขาเรียกหนูทั้งสองอย่าง
เขาชื่อโมโม่
โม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 จิโม
สัตว์
จิโมแปลว่าอะไรอ่ะ
โห
ในเธอได้ทุก
กูก็ว่าอยู่ไอ้เหี้ยว่าคนเหี้ยอะไรชื่อจิโม่
ไม่ได้เป็นตัวจริง
น่าจะพอ
แจ็คนี่มึงคุยกับคนนี้อยู่เหรอแจ็ค
ตีดีกว่าป้า
ผมกำลังจะเลิกคุยกับคนนี้ครับวันนี้
นะครับต่อคอนกี่บาทครับ
หวานใจผมเองครับ
ไอ้โมพี่ไปแล้วนะ
คอนเหรอ
ได้พี่อยู่ตาบ๊ายบาย
แปดหมื่นห้าป่ะ
ใคร
ราคาปกติ
ไม่รู้จักคนเยอะจังอ่ะ
นี่มันเหลือเจ็ดหมื่นแล้ว
เจ็ดหมื่นแล้วเอาดี
ๆรู้ผมมั่ว
น้องพี่บอลเพื่อน
เฮ้ยกาชาเดินหน้ามีตั๋วคอนป่ะ
น่าจะมีมั้งครับมีนะครับ
ตีเสร็จยังอ่ะ
แป๊บนึงนะกูเช็คเลยเดี๋ยวดูก่อนมีเปล่า
ติดหรือเปล่า
ไม่ติดครับ
หนูติดนะ
หมายถึงตีติด
อ้าว
แคบแคส
ติดอะไรครับ
ติดสติกเกอร์หน้ารถ
อ๋อนึกว่ามีอะไร
ลุงไปลุงไปอยู่ไหนมา
ตา
ไม่ได้เจอลุงเป็นเดือนเลย
มหาตั้งนาน ใช่เราอยู่ไหนมาครับ
ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่
มีเหรอ
ทำไมถึงไม่ว่างอ่ะ
เอาหัวใจไว้ให้คุณไง
นี่พูดกับหนุ่มอย่างนี้ปะเนี่ย
ไม่เอาอ่ะเจ้าชู้อ่ะ
เจ้าชู้ที่ไหนรู้ได้ไงว่าเจ้าชู้
ก็วันนั้นหนูแอบหนูแอบดูลุงอยู่กับผู้หญิงด้วยลุงคิดถึงเขาเหรอ
ใคร
เออมีว่ะอ้าวไอ้นั่นไหนแล้วอ่ะ
คิดถึงใคร
ครับอยู่ด้านหลัง
ดูคือแบบในข้อความเราไม่มีข้อความใครเลยนะตอนนี้
หน้าขายกี่บาท
แล้วเจ้าชู้ตรงไหนวะ
มันน่าเจ็ดหมื่นจริงไหมเนี่ย
ก็ก็คุณลุง
หยอกเล่น
คุณลุงคิดถึงคนเก่าคุณลุงหรือเปล่า
ไม่มีอ่ะ
เจ็ดหมื่นห้า
คนเก่ามีไว้ให้ลืมครับไม่ได้มีไว้ให้จำมาดิ
หนูไม่ได้สวยเหมือนเขาอะดี
ไม่ชอบคนสวยดิ
มึงโอนก่อนไม่ต้องคุกเข่า
ได้ได้ได้ครับ
ตามที่หนูเคยเล่าให้คุณลุงฟังหรือเปล่า
หนึ่งสองสาม
ตอนอยู่
โอนได้ปะวะ
บน
หลัก
บนอำนวยอ่ะ
คนอื่นคนชนะเลข
อำนวยอะ
สามใช่ไหมครับ
เอามานี่มานี่อะไรนะอ่ะฮะ
ฮะอ่ะฮะ
สวัสดีครับ
อืม
คนไหน
ที่อยู่บน
เอาเราขำอะไร
เปล่าหนูไม่รู้จะพูดอะไรก่อนเหนื่อยแล้ว
มากเคยบอลอะ
แล้วตอนนี้มีเท่าไหร่
อ่ะก็หนูเป็นน้องเขาอ่ะ
ใช่
ถ้าว่าพี่บอลปัญญาอ่อนหนูก็ปัญญาอ่อนด้วยอย่างนั้นอ่ะ
อ้าว ไม่หรอก
ก็เออก็หนูเป็นน้องเขาอ่ะ
ไม่ได้เป็นคนคนเดียวกันซะหน่อย
ไม่สวยหรอกหนูสู้เขาไม่ได้หรอก รู้นะว่าเขาสวย
ไม่ได้สนใจเด็กคนสวยอะ
แล้วสนใจอะไร
อืม ตอนนี้เหรอ สนใจหนูไง
ไม่ใจ แค่มาพูดที่เราดีใจ
มีเงินไหมล่ะ มีเงินให้พี่ไหมล่ะสักล้านหนึ่งอะ
ชูนั่นเนี่ย
เอ้า พูดนู่นก็หาว่าเจ้าชู้พูดนี้ก็หาว่าเจ้าชู้ทำตัวต้องทำตัวยังไงอะถึงจะไม่เจ้าชู้
พี่แจ็คกี้คือโนหนึ่งในการจีบสาว
ไม่เห็นมี
ห้าล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
แต่แต่ พี่บอลบอกว่าคุณลุงเจ้าชู้อ่ะ
คนมีปากอะมันก็พูดได้ทุกคนแหละมันพูดอะไรก็ได้คนมันมีปากอะ ใช่ไหม
ก็ก็ใช่แต่ถ้าเขาไม่เห็นจริงๆเขาจะเขาจะพูดออกมาได้ไง ถูกเปล่า
อืม น่าจะแบบน่าจะรักพี่จัดเลยวะแบบเชื่อทุกคำที่พูดเลยอะ
ให้บอสแจ็คสาวมาประเคนขนาดนี้แล้ว
ก็ดีก็หนูเคยเห็นพี่แจ็คอยู่กับผู้หญิงอ่ะ
ก็ไม่ได้คุยแล้วไงไม่ได้คุยกับใครเลยตอนเนี้ย
เปิดใจให้หนูหรือเปล่า
เฮ้ย
ก็เปิดนะไม่ได้ปิด
นี่ตอนนี้ตีบอก
ปิดเหรอ
จริงหรือเปล่านะ
ทำไมอะ
อืม
เช็คก่อนเหรอเช็คก่อนเหรอว่าเปิดจริงเปล่า ขอบคุณไลบิดครับขอบคุณไลบิดครับพี่โค
เด็กมันมีใจ
เปล่าเฉยๆว่ามันว่ามีรูปไปอยู่กับผู้หญิงคนไหนหรือเปล่าเพราะว่ามีคนส่งให้ดูนะ
ตรฟู
แบบน่ารักเชียว
ไหนรูปอะไรเหรอ
เปล่าไม่ต้องดูหรอก
อดีตก็คืออดีตไง
เจ้าชู้ตรงไหนเอาปากกามาวอแหวนงองูห้าห้าห้า
ไปเห็นในติ๊กตอกอ่ะ
นานแล้วอันนั้นอะ
ไปไหนนะ
หนูดูติ๊กตอกอยู่ดีๆหนูก็เห็นน่ะ
ด้วย
อืม ไม่เกี่ยวสิอันนั้นอะ เราไม่ได้เป็นคนลงเองโพสต์เองนี่
นั่นก็ไม่รู้
เชี่ย อ๋อนี่คือเรานั่งดู TikTok อยู่เนี่ย ใช่ไหมเรายืนดู TikTok อยู่เนี่ย
ใช่ค่ะ แต่คุณต้องดูด้วยเปล่า ไม่ สัญญาณไม่ค่อยดีเลย
โจรกาจอกอะหม่ำหม่ำหม่ำ
แล้วทำยังไงถึงสัญญาณดีอะ
อันนี้ก็ไม่รู้
ขอบคุณท่านพี่ครับพี่โบขอบคุณสองเดือนครับพี่เบียร์
มามามา
คุณลุงอยากไปเที่ยวหรือเปล่า
เที่ยวไหนครับ
เที่ยวบนเขาอะไรเงี้ย
ไม่มีรถอะเรามีรถหรือเปล่า
ไม่มีเดินเอาก็ได้
อันนี้คือแบบพาจะเดินพาเดินไปเลยเหรอ
ไม่ได้เหรอ
เขาลูกไหนครับ
อืม ลูกไหนก็ได้
ลูกนู้นหรือว่าลูกนี้ ตัวตรงนู้น
เนี่ยเห็นดูดิชี้ปะเนี่ย เนี่ย เห็นไหม
ไหนครับ
เนี่ยหนูชี้อยู่เนี่ย นี่ไง
แปลกๆนะอันนี้
นี่ไงหนูชี้เนี่ย
อ๋อ ตรงนู้นใช่ไหม
เนี่ยชี้อยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ยโคตรเดือด
รู้ไหมหนูชี้อะไร
ที่อะไรฮะ
ชี้ข้างนอกอ่ะ
เก่าแล้วอันนี้อันนี้เก่านะ แล้วไม่ไปไก่บอลเหรอไหนบอลอยู่ไหนอะ
ขึ้นรถไม่ได้บอกว่ารถพี่แจ็คกี้ไม่ให้คุณ
คันไหนอ๋อไอ ไอรถสี่ประตูมันน่ะเหรอ
ได้
แล้วเรามาไงอะ
ไปจิม
ให้คอนมาส่ง
ไม่เหรอ แล้ว
บอกว่าพี่แจ็คไปนัวสาว
ตัวใคร
ไม่รู้เขาบอกว่าอย่างเงี้ย นัวจริงเปล่า
อืม ตัวใครอะ
นี่ก็ไม่รู้
ตัวแค่นี้จะให้เป็นตัวใครครับ หืม
ไม่ใช่ดิ
ตัวเราแค่นี้จะให้เราเป็นตัวใคร
ใคร
ไอไอ
เราอะ
ไอบ๊อบไปดูอยู่
โอ้
ไป
ไอเป็ด
ไปกันเถอะ
ค่าดีเอ็กโอ้โห
Let's go
เหลือเชื่อ
ถอดถอดรองเท้าหน่อยครับ
อืม
ถอดรองเท้าหน่อย เฮ้ยหายปะหายปะ
หายจะหายไปจากชีวิตพี่ยัง
เฮ้ย
ยังครับเพิ่งเข้ามาเองจะรีบออกไปไหนอะ เอ้ยคุณพันบิดครับพี่ดาว ดาวสวัสดีครับ
เอามาม่าหรือเปล่า
หือ
กินเองไม่ค่อยเป็นเลยครับมาม่าอยากโดนป้อนจัง พอดีว่าช่วงนี้เป็นง่อยอะ
อร่อยแน่อร่อยแน่
อร่อยแน่ครับแต่ว่าไม่ใช่มาม่านะแต่เป็นเราอะ รับประกันความมัน
กระเป๋าอะไรอ่ะ
ฮะ
ทำไมเขาเย็นชาอย่างวะพี่อะ
นี่ละเพื่อน
ความรู้สึกถึงความเย็นชา นายได้รับความเย็นชาเหรอวะ
แปดหนึ่งสองครับ
เอามาม่าดิบไปต้มเอาเองแล้วกัน
เอา
โอ้โหโคตรเย็นชาเลยวะ
ไม่ใจร้ายจังอ่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้
ขอโทษที่หนูไม่ใจดีน่ารักละกัน
อันนี้เขาหลุดมาจากเดอะคอนจูริงไหมเนี่ยพี่เห็นตาเขาขาวโบขาวโบ๊ะเลยอะ
หืม ไม่ใจร้ายจัง
ถ้าข่าวไม่ดีตรงไหนอ่ะ
แล้วแล้วแล้วน้ำส้มเหรอครับคือไม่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 ให้น้ำส้มด้วยเหรอ
จะเอาน้ำส้มอีก
พาไปต้มหน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณหนึ่งเดือนครับพี่กิตขอบคุณหนึ่งเดือนครับพี่ภูริวัฒน์ขอบคุณหนึ่งเดือนครับพี่โฟก
ขนาดที่แล้วอ่ะ ต้องตรงแล้วจริง
เอา แล้วจะซื้อมาทำไมเยอะแยะไปดู
เป็น
เออ แต่เขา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 ง่วงเหรอวะแจ็คเขาง่วงวะ
เออเขาน่าจะง่วงหรือเปล่า
เฮ้ยโจ๊กเนี่ย ใจเย็นนะสุดหล่อ อือมากับแฟนซะด้วย โคตรเท่เลยว่ะ นี่แฟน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 ไลน์เหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่เหรอเห็นหมดลงมาพร้อมกันไงคิดว่าคิดว่าแฟนมา
ผมก็ลงมาพร้อมพี่ชายแล้ว
เขาบอกว่ามึงเสือกไอ้บอย
เฮ้ยอ้าว
ฮะ
เฮ้ยหนุ่มเองใจเย็นดีเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
มึงยืนมาตั้งแต่เที่ยงแล้วมึงยืนกับใครบ้างมึงยืนคนเดียวนะ
ก็ยืนกับพวกมาดีไงมาดีน่าจะไปนอนละ
มันนอนไวจัง นายบอลอยู่ไหนอะ
ไม่ได้อยู่ข้างบนหรอ
ไม่อยู่ครับ
ฮัลโหล อยู่ไหน อยู่ไหน ได้ยินอยู่ อยู่บาคาร่าตีสวิตช์เบสเสร็จแล้ว
ติดไหม
ติดติด ก็อยู่ กับคุณแจ็คอะ
เอ็มร้อยไหมครับคุณผู้หญิงเอ็มร้อยไหมสักขวดไหม
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ
กาแฟไหม
อืมกาแฟไหมกาแฟก็ได้
ไม่เป็นไรครับ อะไรหนูคุยกับเขาเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่แล้วอยู่ดีๆ
อยู่ไหนอยู่บาคาร่า
อยู่ดีๆเสียงก็สดชื่นละไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละ
โอเคโอเค
บอยว่าคนเราต้องเสี่ยงดวงไว้ชีวิตอะเพื่อน
ได้
เออเราต้องเสี่ยงดวงไว้เพื่อน
ปะ บาคาร่ากัน
แต่ถ้าจะเล่นไพ่อะ
บางทีมันก็ต้องแบบเสียอะไรสักอย่างด้วย
กู กู กูกูขอนั่งดูดีกว่าพี่อะ
ใช่ครับ ทำไมวะบอยเฮีย
โห ไอ้เหี้ย
ไปไปบาคาร่า
กู กูกูไม่อยากเป็นเหมือนไอ้เย็ดเว้ยพี่
หมู rebirthztv ทาแดง